สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในช่วงที่เข้ามารับชม คลิปวิดีโอนี้อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์คะ ขอสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ ในช่วง 3-4 วันนี้ ชาวราศีกันย์นี่คือ justice คือคุณต้องการความสำเร็จ คุณต้องการความจริง 9ถ้วย คุณต้องการว้าว งดงามมากๆเลยนะคะ คุณต้องการ The Devil ว้าว ความต้องการของคุณคือเรื่องของอะไรต้องบอกก่อนนะคะ Justice คือสิ่งที่ใช่ ช่วงจังหวะเวลาที่ใช่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณรู้คุณต้องการความสำเร็จ คุณต้องการที่จะทำให้เส้นทางสิ่งที่คุณเผชิญนี้ไปสู่ สิ่งที่ เดินหน้าไปสู่เส้นทางของความสำเร็จด้วยเหตุและผลด้วยการวางแผนของคุณด้วยการคาดการณ์ของคุณด้วยการคิดการวางแผนของคุณทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นคุณกำลังที่จะได้รับความสำเร็จความจริงจะเกิดขึ้น คำตอบบางอย่างจะกำลังจะเกิดขึ้นเหตุและผลสถานการณ์ความ จริง ความกระจ่างบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่คุณจะได้รับรู้ได้เรียนรู้กับผลลัพธ์แห่งการกระทำด้วยนะคะสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าคุณทำอะไรไว้คุณวางแผนอะไรไว้แต่นี่คือ9ถ้วย คุณจะประสบความสำเร็จนะคุณกำลังอุดมสมบูรณ์ความสุขของชีวิตความยุติธรรมของชีวิตการตัดสินใจการแสดงออกนะคะการไตร่ตรองบางอย่างในช่วงนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องการเป็นตัวของตัวเองคุณต้องการที่จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จในสิ่งอื่นหรือคุณกำลังที่จะมองหาสิ่งที่คุณใฝ่ฝันไม่ว่าสิ่งนั้นจะคืออะไรต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ใช่ในชีวิตนี่คือ The Hierophant นะคะคุณรู้ว่าคุณต้องการไปต่อในความสำเร็จของชีวิตคุณรู้ว่าคุณจะต้องการขยับขยายหรือว่าเติบโตหน้าที่การงานหรือเสาะแสวงหางานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเพราะ The Devil สิ่งเสพติดอยู่แล้ว ความมัวเมาสิ่งเสพติดคุณเลือกว่าคุณเลือกได้ว่าคุณต้องการอะไร คุณเลือกได้ว่าคุณจะทำสิ่งนี้คุณไม่ทำสิ่งนี้คุณสามารถที่ดึงพลังงานของตัวคุณเองให้กลับมาอยู่กับตัวเองให้กลับมาตั้งมั่นในสิ่งที่คุณอยากที่จะเดินหน้าต่อสู่ความสำเร็จความอดทนความ ฮึกเหิมในใจของตัวเองนะคะไม่ว่าอะไรกำลังฉุดรั้งให้คุณ ตกไปอยู่กับสิ่งลบๆอะไรก็ตาม แต่ถ้าคุณมารับชมคลิปวิดีโอนี้ คุณกำลังอยู่ในหนทางของความสำเร็จที่ดีกว่า นี่ความรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จที่จะได้มาจากความสามารถของคุณทั้งนั้นเลย เพราะ9ถ้วยคือความสุข คุณกำลังมีความสุขสู่ความสำเร็จ คุณกำลังจดจ่อโฟกัสงาน โฟกัสเงิน โฟกัสความสามารถของคุณไปสู่ความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเติบโตนะ สู่คุณวุฒิวัยวุฒิในด้านอาชีพสายอาชีพการงานนั้นๆ เรียกได้ว่าก็เป็นเป้าหมายความสำเร็จของคุณเลยทีเดียว อยู่ที่คุณโฟกัสว่าคุณจะโฟกัสสิ่งใดนะคะ บางสิ่งเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่า เพลิดเพลินกับการเสียเวลา The Devil สิ่ง ลบๆอยู่แล้ว สิ่งเสพติดอะไรบางอย่างอยู่แล้วที่เรา ไม่ต้องการ บางทีเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่า ท้อใจเหนื่อยใจหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ถูกต้องค่ะ ชาวราศีกันย์นี่คือคุณ ความยุติธรรม สิ่งที่เป็นความจริงของชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณรู้ตัวเองว่าวันนี้คุณทำอะไร คุณรู้ว่าคุณมีความสุขแค่ไหน คุณรู้ว่าคุณจะต้องวางแผนยังไง และคุณรู้ได้ด้วยตัวเองด้วยว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจอะไร ถ้าวันนี้คุณทำอะไร คุณรู้ผลลัพธ์แห่งอนาคตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผลลัพธ์อะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องราวที่ทำไว้สิ่งนั้นก็กำลังจะเกิดขึ้นเช่นกัน ใจเย็นค่ะชาวราศีกันย์ ทุกอย่างกำลังจะเปิดเผยความจริงออกมา คุณกำลังคลี่คลายสู่ความสำเร็จไปสู่ในทิศทางที่ดีกว่าของชีวิตแน่นอน เพราะคุณรู้คุณค่าในตัวเอง คุณรู้ความสามารถของคุณไปได้ไกล คุณรู้ว่าวันนี้คุณจะต้องแบบ ต้องใส่ใจตรงนี้ ต้องโฟกัสตรงนี้ ต้องมี detail ตรงนี้ คือคุณรู้ว่าคุณจะต้องแบบ 1 2 3 4 คืออะไร คุณจะต้องเรียบเรียงอะไรบางสิ่งบางอย่างไปต่อไปในชีวิตยังไง เพื่อเกิดความอุดมสมบูรณ์ คุณรู้ว่าคุณพร้อมอะไร คุณรู้ว่าคุณไม่พร้อมอะไร คุณรู้ตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นขอให้คุณรู้สึกว่าฮึบพลังของคุณขึ้นมา ฮึดสู้ คุณสู้ คุณจะประสบความสำเร็จ จังหวะ ชีวิตในช่วงนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามองเห็นอะไรใหม่ๆ เล็งเห็นกับโอกาสใหม่ๆเข้ามา หรือกำลังที่จะแบบว่าคุณกำลังมองหาโอกาสบางอย่าง ที่จะพัฒนาต่อยอดจากสิ่งที่คุณทำอยู่ จากสิ่งที่คุณมี จากสิ่งที่คุณสนใจไปสู่ในสิ่งนั้น ไปสู่แนวคิดใหม่ๆ ความสำเร็จใหม่ๆนะคะ งดงามมากๆ ระวังนะอะไรบางอย่างที่กำลังจะเข้ามา ทำให้เรารู้สึกว่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ เงินทองไม่เข้าใครออกใคร ทำธุรกิจการงานก็พูดคุยเจรจาในเรื่องของข้อเอกสารนะคะ King of Cups เชื่อในสัญชาตญาณของคุณความงดงามมากๆเลยนะคะ โอ้โห ชาวราศีกันย์ แหมคุณกำลังรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มากๆเลยนะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่ายังไงคุณก็จะประสบความสำเร็จ เพราะนี่คือ King of Cups นี่คือราชาถ้วย นี่คือ9เหรียญ นี่คือ1เหรียญ คุณกำลังมีโอกาสเข้ามา ทำให้คุณได้สร้างความสำเร็จไปสู่ความมั่งคั่งนี่ค่ะ การเงิน ความมั่งคั่งร่ำรวย เปิดโอกาสให้กับตัวตนของคุณได้เติบโตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในการสร้างเม็ดเงิน สร้างงาน สร้างความสำเร็จ สร้างโอกาสใหม่ๆ คุณอาจจะรู้สึกว่างานมันหายากจังเลยในช่วงนี้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้หายาก แต่ว่า โจทย์ของยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเร็ว มันมีอะไรบางอย่างเข้าถึงเร็ว บางทีเราอาจจะต้องแบบปรับเปลี่ยนการพัฒนาเปิดโอกาสให้กับตัวเองให้กว้างมากขึ้นในมุมมองใหม่ๆ เพื่อคุณจะได้โอกาสในการทำเงินนะคะทำเงินเติบโตหน้าที่การงานความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีเงินทองไหลมาเทมาขยับขยายธุรกิจหน้าที่การงานไปสู่สิ่งใหม่ๆ นี่คือคุณเลยชาวราศีกัน offer surprise นะคะ ได้เงินก้อนมา ได้โอกาสงานใหม่เข้ามา ได้ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามา ได้คู่รัก ได้ความรัก ได้เกิดการเติบโตในเรื่องของธุรกิจการงานไปสู่ความสำเร็จความรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองในชีวิตมากๆนะคะ เรียกได้ว่าคุณกำลังใช้ความสามารถพิเศษนี่แหละไปสู่สิ่งนั้น อย่างที่บอกว่าอะไรที่ยังไม่ได้มองเห็นคุณค่าวางไว้ก่อนนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่ายังคงต้องใช้เวลากับสิ่งนั้น อะไรที่ยังคงต้องเจาะ ลึกนะคะในชีวิตตัวเองไปสู่แบบอะไรที่เราไม่ต้องการเสียใจไม่ต้องการเจ็บปวด เพราะฉะนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่คุณจะได้ ความสำเร็จนี้มานะการเงินที่รุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาสร้างอนาคตสร้างบ้าน สร้างครอบครัวคู่ชีวิตไม่ได้มาง่ายๆ เพราะฉะนั้นอะไรบางอย่างกำลังทำให้คุณตระหนักถึงเหตุและผลและก็ความรู้สึก ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณต้องการอะไรกับตัวเอง คุณไม่ต้องการอะไรกับตัวเอง คุณสามารถที่จะหยุดความรู้สึกความคิด แล้วก็ทบทวนก่อนตัดสินใจในสิ่งนั้นได้เลยนะคะ นี่คือ การเริ่มต้นใหม่ของ The Fool แล้วก็ The Magician 5 ถ้วย คุณกำลังมี ข่าวดีของความสำเร็จในการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต อิสรภาพในทางการเดินทาง อิสรภาพในการงานการเงินความรัก หรือว่าไลฟ์สไตล์ใหม่ๆในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลัง เริ่มต้นในการเสาะแสวงหาความรู้ความสามารถ เรียกได้ว่าบางอย่างที่ทำให้เรา หยุดที่จะถอยสิ่งนั้นมา ขอให้คุณโฟกัสตัวเอง โฟกัสในคุณค่า โฟกัสในความรู้ของคุณ นี่คือดินน้ำลมไฟ คุณกำลังเสาะแสวงหา คุณกำลัง manifest นะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเข้ามาหาคุณ ความรู้ความสามารถ ไอเดียของคุณ ความรู้ของคุณ อิสรภาพของคุณ อิสรภาพในทางความคิด ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ จะทำให้คุณได้ตอบโจทย์สู่ความสำเร็จความรุ่งเรืองในเรื่องของการเงิน โอกาสใหม่ๆ แล้วก็การงานการเติบโต เห็นไหมคะ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะ The High Priestess แล้วก็ Two of Swords คุณกำลังใช้สัญชาตญาณของตัวตนของคุณ ดึงพลังในตัวตนของคุณขึ้นมา ดึงความหลงไหล ดึงความสนใจ ดึงความเชื่อมั่น ดึงความสามารถของคุณ ดึงสิ่งนั้นขึ้นมาเพื่อสร้างสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นจริงให้ได้ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ คุณรู้ใจตัวเอง และคุณกำลังค้นหาตามหาความสุขของคุณอยู่แน่นอน The Magician เกิดขึ้น และต้องดูแลสุขภาพด้วย ถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงนี้คุณทำงานหนักนะคะทำงานเหนื่อยมากเกินไปในช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพ อารมณ์ ความรู้สึกบางอย่างนะคะ balance ชีวิตค่ะ ช่วงนี้หนักเหนื่อยบางอย่างเกิดขึ้น ต้องฮึบสู้ฮึบพลังเกิดขึ้น เดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลายสู่ในทิศทางที่ดีของชีวิตนั่นเองนะคะ ไม่ต้องกังวลเนาะ Temperance แล้วก็ Judgment เกิดขึ้น คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะได้รับความจริงผลลัพธ์แห่งความจริงบางอย่าง คุณอาจจะได้ยินได้รับรู้ข่าวอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แต่มันคือผลลัพธ์ที่เราทำไว้ แล้วก็การก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆในวันข้างหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Judgment ขอคำตอบราศีกันย์ค่ะ Within the next few weeks อีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้า คุณกำลังมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณ offer หรืองานหรือเงินหรือการขยับขยายสิ่งใหม่ๆนะคะ Yes say yes ค่ะ ใช่ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณกำลังได้รับข่าวดี และอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าอาจจะเป็นการเติบโตขยับขยาย มองโอกาสใหม่ๆ หรือว่ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณ หรือข่าวดีมากๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณชาวราศีกันย์ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ